มื้อนี้มีโอกาสสิมาแห่ผะเหวดเข้าเมืองครับ ที่เป็นประเพณีบุญเดือน 4 นะครับ บุญผะเหวดที่เพิ่นจัดกันทุกปี เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งว่าเพิ่นแห่เข้าเมืองจั่งใดครับ เพิ่นแห่จากป่านะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับ อันนี้ออกมาตั้งพิธีนะครับ อยู่ป่านะครับ อยู่หลังวัดแล้วครับ อันนี้ประมาณ 3 โมงครึ่งครับ ประมาณน่าจะ 3 โมงครึ่งหา 4 โมงครับ พระคุณเจ้าเพิ่นก็จะออกมาสวดอยู่ป่าซะก่อนนะครับ อันนี้ฟังพระเทศน์ก่อนครับ เพิ่นกำลังสวดอยู่
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะ สันสถานปันทั้งปวงทั้งเขา เชิญปานิมือคืนเนื้อส้ม 16,000
ตอนนี้เริ่มแห่ออกจากพิธีหม่องเมื่อกี้แล้วนะครับ จะย่างมาตามหลังวัดแล้วครับ นี่ครับ ผะเหวดจะยาวๆ สิล่ะครับ ยาวหลายหลายเมตรครับ ก็จะมีภาพวาดต่างๆ เกี่ยวกับตำนานพระเวสสันดรนะครับ เป็นภาพวาด แต่ก่อนนี่มันจะเป็นผ้าเพิ่นต่ำเอานะครับ แต่ซุมื้อนี้ก็สมัยใหม่ก็ใช้ภาพวาดเอาครับ จะยาวๆ จั่งซี้ล่ะครับ โอ้ ยาวหลายอยู่ครับ คนไปถือก็หลาย ผู้มาแห่ก็เทิงผู้เฒ่าผู้แก่ คนหนุ่มคนสาวล่ะครับ ก็หลายครับ ผ้ามันยาว คนถือก็หลาย นี่ย่างอยู่อีกข้างหนึ่งนะครับ ก็จะย่างตามเส้นทางหลังวัดมาหาหน้าวัดนะครับ มันจะโค้ง โค้งข้างหลังวัดล่ะครับ ก็จะย่างมาตามทางล่ะครับ ในตำนานนี่ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟังนะครับ ว่าเพิ่นมีแห่นี่ตอนที่พระเวส เพิ่นเชิญพระเวสเข้าเมืองนะครับ อันนี้ผู้เฒ่าผู้แก่ว่ามา ส่วนในตำราจั่งใดก็ไปศึกษาเอาเด้อครับ เพราะว่าผมก็บ่ได้ฮู้หลายปานนั้น ที่เอามาให้เบิ่งนี่ก็คือเป็นการสืบสานประเพณีของคนอีสานนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดมานะครับ มื้อนี้ท้องฟ้าก็แจ่มใสเลยครับ ครึ้มๆ จักหน่อยอยู่ ตอนย่างออกมาก็ได้ คือฝนสิตกอยู่ เพิ่นจะถือดอกไม้นะครับ เพิ่นจะถือดอกไม้กันทุกคน เพิ่นเอิ้นแห่ดอกไม้นำล่ะครับ ตอนนี้ย่างมาฮอด เอาออกจากหลังวัดแล้วนะครับ ย่างมาข้างหน้าวัดแล้วครับ คันพี่น้องบ้านเฮา คนบ้านเฮาก็จะรู้จักนะครับ หน้าวัดมันอยู่ตรงไหน ย่างมาข้างหน้าแล้วครับ สิออกหนทางแล้ว ก็สิย่างนำก้นกันนะ ขบวนยาวนะครับนี่ ขบวนยาวอยู่ ยาวหลายครับ เบิ่งทางหลัง ผู้เฒ่าผู้แก่มันก็จะถือไม้ครับ มันจะเป็นไม้ข้างนี่แหละครับ มันก็สิย่างนำก้นกันไปจั่งซี้ล่ะ อันนี้เพิ่นจะใช้เสียงดนตรีเป็นกลองยาวนะครับ ใช้กลองยาวแห่ ทีนี้เสียงดนตรีอยู่นะครับ ก็ดังม่วนครับ แห่ก็มีเสียง ก็ย่างบ่เงียบปานใดครับ อันนี้ลายพระเวสจะอยู่ข้างนี้นะครับ อันนี้ด้านทางนอกนะครับ นี่ลายพระเวส จะมีลวดลายต่างๆ นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นพู้นละครับ จะเป็นภาพวาดยาวไปถึงตรงข้างหลังพู้นละครับ อันนี้ผมบ่ได้ถ่ายตรงผ้าชัดๆ นะครับ เพราะว่าเพิ่นย่าง แต่ยาวครับ จะมีภาพวาดต่างๆ ในวรรณคดีนะครับ ในตำนานพระเวสสันดรล่ะครับ นี่ครับ เป็นภาพวาด เป็นภาพวาดแบบนี้นะครับ ตอนนี้มาถึงปากทางแล้วนะครับ ปากทางถนนทางแดงใหญ่นะครับ อันนี้มาสิออกหน้าวัดแล้วครับเนี่ย อันนี้เขาจะเข้าวัดแล้ว พระคุณเจ้าเพิ่นจะย่างออกก่อนนะครับ ลายภาพวาดก็ลายงามครับ ตระการตาครับ คนมาแห่ก็รื่นเริงครับ ม่วนซื่น บุญบ้านเฮาครับ เบิ่งลาวถือดอกไม้เต้นมานำครับ อันนี้เป็นชุดกลองยาวอยู่อัดท้ายนะครับ จะอยู่ข้างหลัง อันนี้กำลังย่างสิเข้าประตูโค้งวัดแล้วนะครับ ถึงถนนดำแล้ว ก็ไปย่างไปถึงประตูวัดก็จะเลี้ยวเข้านะครับ ผ้านี่ความหนากว้างนี่ก็กว้างเติบนะครับ กว้างน่าจะเกือบ 2 เมตรพู้นละมั้งครับเนี่ย แต่ว่าความยาวนี่บ่ต้องเว้าถึงครับ ยาว อันนี้เข้าประตูวัดแล้วครับ โค้งเข้าประตูวัดแล้ว เข้าประตูโค้งครับ ก็สิย่างต่อเข้าไปในวัดนะครับ ใกล้สิฮอดวัดแล้ว ขบวนงามครับ ยาวตระการตาครับ ผ้ายาวหลาย ส่วนหนึ่งอยู่ทางหน้าครับ สิฮอดศาลาแล้ว ส่วนหนึ่งยังอยู่ข้างหลังอยู่ครับ ตอนนี้มาฮอดศาลาแล้วนะครับ ศาลาการเปรียญ เพิ่นก็จะแห่อ้อมศาลาสามรอบ เพิ่นก็จะเอาดอกไม้มาวางสี่ทิศนะครับ วางสี่ทิศ เพิ่นก็จะวางดอกไม้แบบนี้สี่ทิศนะครับ อันนี้คือทิศแรกครับ เพิ่นเข้ามาทิศแรก นี่ อ๋อ บ่แม่นครับ นี่ทิศที่สองแล้ว มุมที่สองแล้วครับ โทษทีครับ เพิ่นก็จะวางกันทุกคนครับ เพราะว่าเพิ่นมีทุกคน เพิ่นก็จะมาวางกันทุกคนนะครับ
เข้าเลย เข้าเลย เข้าข้างใน เข้านี่
หลังจากที่เพิ่นเวียนมาถึงสามรอบแล้วก็สิเข้าในศาลานะครับ เพื่อจะเอาไปแปะไว้ฝาในศาลาการเปรียญนะครับ พอเข้ามาในแล้วเพิ่นก็จะห้อยไว้ข้างบนนะครับ ห้อยไว้ศาลาการเปรียญนะครับ แปะฝาไว้ เพิ่นกำลังจะขึ้นฝาครับ คลิปนี้สิยาวแน่นะครับ เพราะว่าใช้เวลาหลายนาทีอยู่ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ที่รับชมจนจบ เพราะว่าผมก็บรรยายบ่ทันเก่ง ก็เลยตะกุกตะกักแน่นะครับ ก็คันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพราะว่าบางตอนบางอย่างผมก็ตัดออกครับ เพราะว่ามันสิยาวเกิน ผมก็เลยตัดออก คลิปนี้ก็เอามาฝากส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ